สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิวปูอัดทอดกันนะคะ นี่อุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้นะคะ
ก็มันเปิดไง
แค่แป๊บเดียว เองค่ะ
เออ
แค่เอา ปูอัดนะคะ มาจิ้มกับแป้งแล้วก็แค่เอาไปทอดแล้วเรามาลองชิมแค่นั้นเองค่ะ อุปกรณ์น้อยมากเลยนะคะ แป๊บเดียวเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีทำอันแรกก่อนนะคะ มาฉีกปูอัดให้เป็นฝอยๆกันนะคะ นี่นะคะแกะออกมาได้หนึ่งถุง ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะให้ฉีกเส้นยาวๆไปนะคะ ถ้าเสร็จแล้วน่ากินมากเลยค่ะ โหเส้นยาวมือเลยอันนี้ค่ะ ฉีก แล้วก็ฉีกมา น่าจะถอดไม่ได้แล้วนะคะ แล้วนะคะ
กินทำไม
เราก็จะมาเทแป้งแล้วเราก็มาคลุกแป้งกัน
รอนะนะเดี๋ยวนะนะ
แล้วถ้าเด็กๆนะคะ ยังเทแป้งไม่เป็นก็ให้พ่อแม่ช่วยก็ได้นะคะ เป็นสีขาวหมดเลยเห็นไหมคะ
เราไปไหนอ่ะ
เฮ้ยเอามาใส่เอามาใส่
นี่
คือมันกินไปแล้วไม่ใช่หรอเอามาใส่ทำไมล่ะ เออ
เมนูนี้ทำง่ายมากเลยนะคะ
เป็น
แค่ เอาปูไต่ ฉีกเป็นชิ้นเล็กๆก็เอามาคลุกกับแป้งแล้วก็เอาไปทอดแค่แป๊บเดียวแล้วก็มาลองชิมกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะเอาปูไต่ทอดกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะเอาปูไต่ไปทอดกันนะคะ ในโรงกระทะเลยค่ะ นะคะเราก็จะนำเอาไปทอดนะคะ นี่เราขยำเสร็จแล้วก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้ขาวปั๊วเลยค่ะ ตอนนี้มันร้อนแล้วใช่ไหมคะแล้วก็จะเอาปูอัดใส่ลงไปในกระทะค่ะ ค่ะแล้วทอดเสร็จแล้วนะคะ
ก็จะได้เดินเที่ยวไหนได้ ต้องแบบ ให้มันเดิน
อร่อยมากเลยค่ะ ถ้าใครนะคะอยากทำแบบนี้นะคะก็ทำตามไม่ได้ล้างมือเลยนะคะ เราต้องมีอุปกรณ์ครบ
ไปปะ
ทุกอย่าง
เที่ยวปะ
ที่
พี่พจน์มาแล้ว
นี่เขาบอกนะคะ
นึกว่าพี่พจน์มา
นี่ค่ะจิ้มซอสพริกก็ยิ่งอร่อยกว่านี้นะคะถ้าใครมีซอสพริกนะคะก็จิ้มกันได้เลยแล้วก็สนุกสนานไปด้วยกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย